ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกับราชานะคะ วันนี้ก็ยังอยู่นอกสถานที่นะคะ อยู่บ้านเจโอปอ วันนี้จะพาทำยำปลากระป๋องนะคะ แล้วก็วัตถุดิบก็มีปลากระป๋องนะคะ แล้วก็พวกสะระแหน่หอมนะคะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็พริกไปเก็บเมื่อเช้ามาสดๆ แล้วก็ตะไคร้หั่น หอมมะนาวนะคะ แล้วก็พริกป่น น้ำปลาปกติใช้ซีอิ๊วขาว แต่วันนี้ใช้น้ำปลานะคะ แค่นั้น เรายำเลยมะ เราก็ยำเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะเอามาใส่ในนี้มันจะหมดไปนะคะ ใส่เครื่องลงไป
อ้าวทำไมน้ำมีปิดเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ปิด ใส่พริกป่น เผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ใส่ไป ก็แล้วแต่พริกป่นนะคะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึง บีบมะนาว แค่นี้ค่ะ แค่นี้จริงๆ ยำปลากระป๋อง สุรชา แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แซ่บมะนาวหน่อย อันนี้นิดนึงเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ อร่อยแล้ว แค่นี้เอง จัดจานสวยงาม วันนี้ครอบครัวนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เรียบร้อยแล้ว สาวๆนะไปทำกินได้นะ เรียบร้อยค่ะ ยำกระป๋อง อร่อยที่สุดใน3โลกบอกเลย หน้าตาสวยงามมาก พริกจากยิ่ง พริกเก็บเมื่อเช้าพริกโรยหน้านิดนึง ล้างแล้วเด้อ ลูกโดดเจ๊ปอชอบเผ็ดเผ็ดเจ๊ปอชอบลูกโดด จัดให้นาง เรียบร้อยค่ะ ดูไหมเรียบร้อย โอเคค่ะ See you next bye.